สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่องค์ประกอบโดยรวมกับเรื่องต่างๆในชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของความรักอะไรต่างๆนะครับอาจจะมีแค่เรื่องของการงานแหละที่มันอาจจะดูอืดดูเฉื่อยขึ้นบ้างกับเรื่องของการงานรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันว่าในเดือนกรกฎาคม 2567 เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่าเนี้ย เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมษก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงวันที่ 12 นะครับดาวตัวตนของคุณเองเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านตัวเองนะครับดาวได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นเวลาดาวตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยข้อดีก็คือมันทำให้คุณดูมีความมั่นอกมั่นใจนะครับเวลาทำอะไรต่างๆคุณก็จะมีศักยภาพดีทำอะไรแสดงออกชัดเจนกับความเป็นตัวเองได้ดีอันนี้ถือว่าดูมีศักยภาพดีเลยนะครับประกอบกับในช่วง 1-9 เนี่ยการมีดาวศุกร์นะครับอยู่ในภพสหัชชะเขาเรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์ซึ่งการได้ปทุมเกณฑ์มันจะส่งผลให้ตัวคุณเองเนี่ยดูได้รับความชื่นชมดูมีเสน่ห์นะครับเป็นที่ชื่นชมได้ดีก็ส่งผลดีเข้าไปอีกนะครับและถ้าจะมองว่าจากอิทธิพลของดาวต่างๆที่จะโคจรย้ายในเดือนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพอวันที่ 9 ดาวศุกร์ก็จะโคจรย้ายมานะครับดาวศุกร์ย้ายออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ได้ปทุมเกณฑ์นะแต่ดาวศุกร์เวลามาอยู่จุดนี้เนี่ยดาวเขายังได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคซึ่งก็จะได้รับการตอบรับได้รับความนิยมนะครับดาวศุกร์ทำหน้าที่เป็นเรื่องการเงินเป็นเรื่องความรักก็ส่งผลดีกับเรื่องเหล่านั้นด้วยนะครับดาวศุกร์มาเจอดาวพุธอันนี้เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันนะครับแล้วเวลามาเจอกันในราศีกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าการได้คู่อาศีติธาตุนะครับเพราะราศีกรกฎก็เป็นราศีต้นธาตุน้ำก็ยิ่งส่งเสริมกับเรื่องความรักเรื่องของการเงินอะไรต่างๆที่อยู่ในมุมที่ดีนะครับสำหรับชาวเมษและเดี๋ยวพอวันที่ 13 ดาวอังคารก็จะย้ายมานะครับดาวอังคารย้ายออกจากบ้านตัวเองนะครับไม่ได้ตำแหน่งเกษตรและอาจจะไม่ได้แข็งแรงมั่นคงเท่าเดิมคุณอาจจะไม่ได้มีความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆเท่าเดิมนะครับแถมดาวเนี่ยไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประมันก็อาจจะมีความขี้เกียจขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ย keyword มันคือกล้าแข็งขยันทายอังคารใช่ไหมเวลาดาวมันอ่อนกำลังลงไปเนี่ยก็อาจจะลดความขยันลงไปนะครับดาวไปเจอกับดาวมฤตยูก็อย่างที่บอกครับมันอาจจะโดนบั่นทอนทำให้รู้สึกแบบขี้เกียจอยู่บ้างนะครับแต่ดาวเนี่ยเวลาดาวอังคารมาอยู่จุดนี้เนี่ยเขายังได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำอะไรคุณยังได้รับความนิยมนะครับแค่มันรู้สึก ขี้เกียจขึ้นเท่านั้นเองนะครับดาวพฤหัสนะครับที่สัมพันธ์อยู่นะครับแล้วดาวอังคารของคุณมาเจออย่างน้อยมันก็ยังมีโอกาสกับการทำอะไรนะครับได้ใช้ปัญญาต่างๆได้ดีเพราะเขาเป็นคู่สมพลกันตัวคุณเองไปได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรื่องของการเงินในขณะที่ดาวการเงินเองก็ได้ตำแหน่งราชาโชคแสดงว่าถ้าคุณทำอะไรโดยเฉพาะไปเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของช่องทางการเงินเนี่ยคุณก็ยังได้รับการตอบรับได้ดีและเดี๋ยวพอวันที่ 16 ตอนกลางคืน ดาวอาทิตย์ก็ย้ายนะครับซึ่งดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่จุดนี้เนี่ยนะครับดาวเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรนะครับซึ่งถือว่ามีกำลังยิ่งใหญ่ดีเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะนะครับก็เป็นช่วงที่ไอเดียบรรเจิดเลยช่วงนี้นะครับมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยนะครับดูมีความสดใสไอเดียอะไรต่างๆได้ดีดาวไปอยู่ในคำว่าพันธุคุณอาจจะมองหรืออยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับมองช่องทางการศึกษาอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับอีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะไปกระตุ้นเรื่องของการมองอยากได้อะไรที่เกี่ยวกับบ้านใหม่รถใหม่อสังหาใหม่ในช่วงนี้ก็จะถูกกระตุ้นด้วยนะครับหรือดาวอาทิตย์ที่เป็นคำว่าปุตตะก็อาจจะหมายถึงลูกหลานบริวารลูกน้องซึ่งเวลาดาวได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยเขาก็จะมีศักยภาพดีโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องลูกหลานน่ะช่วงนี้เขาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาเขาเนี่ยเขาจะมีศักยภาพทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านนั้นได้ดี และเดี๋ยวพอวันที่ 24 นะครับดาวพุธเองเนี่ยเขาก็จะเดินถอยหลังซึ่งดาวพุธเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะเรื่องของการเดินทางเรื่องของสังคมนะครับมันก็อาจจะทำให้อยู่ในอารมณ์ที่ขี้เกียจเดินทางนะครับหรือบางทีขี้เกียจกับการเข้าสังคมไปบ้างนะครับก็แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะเพราะถือว่าดาวก็ยังอยู่กับดาวที่ดีไม่ได้มีมุมอะไรที่เป็นเรื่องของผลเสียแค่อาจจะขี้เกียจเดินทางเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับช่วงต้นเดือน 1-8 เนี่ยดาวการเงินของคุณไปอยู่ในภพสหัชชะแล้วก็ได้ปทุมเกณฑ์เพราะฉะนั้นดาวการเงินไปอยู่ในภพสหัชชะก็คือการขายการเจรจาการติดต่ออะไรในที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจด้านการเงินของคุณเนี่ยมันก็ได้รับการตอบรับได้ดีนะครับแถมดาวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่มาจากคำว่าปุตตะซึ่งอาจจะหมายถึงช่องทางเสริมนะครับอาจจะหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนการเทรดก็ได้ซึ่งสัมพันธ์ดีนะครับและดาวอาทิตย์เองก็ได้ตำแหน่งราชาโชคและก็เป็นคู่สมพลกับดาวการเงินเพราะฉะนั้นช่องทางเสริมนะครับเรื่องการลงทุนการเทรดอะไรต่างๆก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มีโอกาสกับการเข้ามาในเรื่องของการเงินของคุณได้ดีด้วยนะครับในช่วง ต้นเดือนนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่9นะครับดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุและได้ตำแหน่งราชาโชคเจอดาวพุธที่เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับในราศีธาตุน้ำที่ว่าได้อสีติธาตุซึ่งมันก็ยังอยู่ในจุดที่ดีสำหรับเขาและดาวมีคุณสมบัติดีแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันยังได้รับการตอบรับได้รับความนิยมได้ดีเวลาดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องพันธุที่อาจจะหมายถึงเรื่องอสังหานะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เนี่ยดาวพุธที่ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะที่หมายถึงการขายการเจรจานะครับการที่จะมองเรื่องช่องทางการเงินที่เกี่ยวกับการขายการติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหานะครับในหน้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้เงินกับเรื่องนั้นนะครับหรือดาวพุธที่ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอรินะครับซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องค่าเช่าอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของพวกค่าเช่าดอกเบี้ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาได้ด้วยเช่นกันหรือจะขอสินเชื่ออะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสกับการได้อนุมัติกับเรื่องของการเงินด้านนั้นได้ดีนะครับซึ่งถ้าไปเกี่ยวกับการขายการอะไรที่เกี่ยวกับการเช่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณควรจะดำเนินให้เรียบร้อยนะครับภายในก่อนวันที่ 24 เพราะว่าเดี๋ยวพอวันที่ 24 เนี่ยดาวพุธเองเนี่ยเขาจะเดินถอยหลังมันอาจจะส่งผลให้เรื่องการเจรจาหรืออะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อค่าเช่าสินเชื่อเนี่ยมันก็อาจจะดูมีเกณฑ์ล่าช้านะครับแต่ถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ดีมันยังมีช่องทางการเงินที่เข้ามาจากเรื่องอสังหาจากญาติพี่น้องหรือถ้าเกิดคุณทำธุรกิจนะครับในช่วงนี้ กลุ่มลูกค้าที่เป็นสายอสังหากลุ่มลูกค้าที่เป็นสายเกี่ยวกับด้านการศึกษาก็จะมีโอกาสกับการทำเรื่องของเงินทองได้ดีนะครับพอวันที่ 13 ดาวอังคารก็ย้ายมาตัวคุณเองก็มาอยู่ในเรื่องของการเงินคุณก็จะค่อนข้างมาโฟกัสกับเรื่องของการเงินเวลาดาวตัวเองมาเป็นประในช่องการเงินคุณอาจจะอ่อนไหวกับเรื่องของการเงินได้ง่ายเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าถามว่าต้องระวังอะไรไหมก็จริงๆก็ไม่ได้น่าห่วงนะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่คุณอ่อนไหวกับเรื่องเงินได้ง่ายคุณโดนโน้มน้าวอะไรกับเรื่องของการเงินได้ง่ายซึ่งจุดที่มันอาจจะต้องระวังก็คือดาวลาภะเวลาไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์บางทีมันอาจจะมีความไม่ชัดเจนคุณก็อาจจะต้องระวังเวลาโดนโน้มน้าวกับเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินในช่วงนี้อ่อนไหวง่ายนะครับแต่อย่างที่บอกว่าดาวตัวคุณก็ได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินมันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการตอบรับกับเรื่องของการเงินได้ดีเพราะตัวไปได้ราชาโชคในเงินนะครับส่วนเงินก็ไปได้ราชาโชคด้วยเหมือนกันมันก็เลยเป็นช่วงที่ยังหาเงินได้ดีถ้าคุณขยันคุณลงแรงก็ยังมีโอกาสกับการได้เงินได้ดีนะครับส่วนดาวอังคารอีกหน้าที่หนึ่งเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะเพราะฉะนั้นเวลาดาวมรณะมาอยู่ในเรื่องของการเงินแน่นอนมันก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเวลาดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ มันอาจจะมีโอกาสกับการได้เงินอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินประกันเงินที่มันค้างอยู่นะครับเงินเก่าๆเงินชดเชยอะไรต่างๆที่มีโอกาสกับการเข้ามาอาจจะหมายถึงเงินที่ไปเกี่ยวกับเรื่องมรดกก็ได้นะเพราะบางทีเวลาดาวเป็นประมันต้องเกี่ยวกับคำคนอื่นใช่ไหมครับก็คือการสูญเสียของคนอื่นที่ก่อให้เกิดการเงินของคุณนะครับก็มีแนวโน้มที่ได้เงินในมุมนั้นส่วนเดี๋ยวพอวันที่16ดาวอาทิตย์ที่ย้ายมานะครับคราวนี้ดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยอย่างที่บอกมันจะกระตุ้นกับการมองกับการอยากได้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาอะไรใหม่ๆเข้ามาถามว่าซื้อได้ไหมในช่วงนี้ถ้าอยากซื้อก็ซื้อได้เพราะยังไงในช่วงนี้เนี่ยเวลาดาวมรณะไปอยู่ในเรื่องของการเงินคุณก็อยากจ่ายเงินด้วยเหมือนกันนะครับอ่อนไหวกับเรื่องของการใช้เงินได้ง่ายในช่วงนี้ด้วยเช่นกันแล้วก็เดี๋ยวพอ24ดาวพุธเดินถอยหลังก็อย่างที่บอกไปว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเรื่องค่าเช่าอะไรต่างๆนะครับถ้าจะต้องจัดการอะไรช่วงนี้มันก็อาจจะดูมีความล่าช้าหรือบางทีการจะเจรจาหรือติดต่อขายมันก็อาจจะดูช้ากว่าเดิมลงนะครับเพราะว่าดาวมันเดินถอยหลัง มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งเรื่องการงานเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเดียวที่ดูด้อยกว่าเรื่องอื่นหน่อยนะครับมันไม่ได้ถึงขนาดกับเป็นเรื่องไม่ดีนะเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่1กรกฎาคมไปเลยเนี่ยยาวๆจนถึงต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยดาวเสาร์ดาวการงานของคุณเนี่ยเขาเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นเวลาดาวการงานเดินถอยหลังมันจะส่งผลให้ถ้าจังหวะการเข้ามาของการงานก็อาจจะมีเกณฑ์กับการเข้ามาช้าหน่อยและบางทีเวลาทำงานเนี่ยการความคืบหน้าในเรื่องของการงานการที่จะสำเร็จลุล่วงมันก็อาจจะมีเกณฑ์ล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นคุณเองก็จะต้องบริหารเรื่องของตารางเวลาที่เกี่ยวกับเรื่องของงานให้ดีการนัดส่งงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบริหารเวลาให้ดีนะครับแต่ถือว่าการที่ดาวการงานของคุณยังไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าลาภะเนี่ยมันยังมีงานเข้ามาแหละแค่มันจะเข้ามาช้ากว่าเดิมหรือการที่จะสำเร็จลุล่วงคืบหน้ากับเรื่องการงานมันก็จะช้ากว่าเดิมเท่านั้นเองส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกน้องถือว่าในเดือนนี้ก็ยังมีคุณสมบัติดีนะครับและการที่ดาวอังคารดาวตัวคุณย้ายไปในวันที่ 13เนี่ยไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่เป็นเรื่องของหัวหน้าซึ่งก็เป็นคู่สมพลกันแสดงว่าก็บางทีถ้าเกิดคุณจะต้องไปร้องขอการสนับสนุนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงบการเงินเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนกับเรื่องของงบการเงินได้ดีด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับดาวดวงเดียวกับดาวการเงินของคุณไม่ได้มีดาวอะไรมาอยู่ในช่องความรักแต่ดาวศุกร์ดาวความรักเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในมุมที่ดีเลยนะกับสภาวะความรักของชาวลัคนาเมษ 1-8 ดาวความรักไปอยู่ในภพสหัชชะนะครับหมายถึงการเดินทางการเจรจาติดต่อการขายอะไรต่างๆเนี่ยดาวได้ปทุมเกณฑ์นั่นหมายความว่าคู่เนี่ยมีส่วนกับการถ้าไปร่วมเดินทางนะครับออกงานด้วยกันไปช่วยเจรจาช่วยขายช่วยติดต่ออะไรเนี่ยคู่มีส่วนกับการช่วยกับการขายการเจรจาติดต่อกับคุณได้ดีเพราะดาวเขาได้ปทุมเกณฑ์นะครับดาวอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่มาจากคำว่าปุตตะนะครับดูมีความสดใสกับมุมความรักดีคู่มีส่วนกับการคิดไอเดียให้ไอเดียอะไรต่างๆกับคุณได้ดีนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ 9 ดาวศุกร์ย้ายไปซึ่งพอย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุเนี่ยนะครับแต่ดาวเนี่ยยังได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นจังหวะที่ในมุมอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักมันอยู่ในจุดที่ดีราชาโชคก็ได้รับความนิยมนะครับคุณกับคู่ต่างคนก็ต่างได้รับความนิยมกันได้ดีคู่เองเนี่ยนะครับเขาเองก็จะมองเรื่องของความมั่นคงหรือแม้แต่บางทีการมาช่วยบริหารจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องอสังหาของคุณก็จะถือว่าก็จะจัดการได้ดีหรือการที่จะมาช่วยกับการจะติดต่อขายเจรจาเรื่องบ้านไม่ว่าจะเป็นการขายการเช่าอะไรต่างๆเนี่ยการที่ดาวมาสัมพันธ์กับดาวพุธที่เป็นคู่อสีติธาตุก็ถือว่าส่งเสริมกันดีนะครับการที่ดาวอังคารดาวตัวคุณย้ายมานะครับในวันที่ 13 ถึงแม้จะไม่ได้เข้มแข็งเหมือนเดิมแต่ดาวก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นทั้งตัวคุณทั้งตัวคู่ดาวได้ตำแหน่งราชาโชคทั้งคู่ก็อยู่ในมุมที่ดีกับเรื่องของอารมณ์ความรักนะไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าห่วงหรือในมุมที่ไม่ดีค่อนข้างส่งเสริมกันได้ดีเลยแหละ และแม้เดี๋ยวพอปลายเดือนที่ดาวพุธเขาเดินถอยหลังดาวพุธหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าอรินะครับอาจจะหมายถึงปัญหาก็ได้เวลาดาวเดินถอยหลังเขาให้ระวังเรื่องปัญหาเก่าๆมันจะกลับมาสร้างปัญหาแต่ว่าดาวเนี่ยอยู่กับดาวคู่ของคุณในมุมที่ดีที่เป็นคู่อสีติธาตุกันเนี่ยเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงอะไรส่วนคนโสดเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ถือว่าเรื่องความรักของคุณเนี่ยอยู่ในมุมที่ดีเลยนะเพราะดาวความรักอยู่ในจุดที่ดีคุณดูได้รับความนิยมคุณดู popular นะครับมีโอกาสกับการที่จะมีคนมาติดต่อนะครับแล้วก็อยู่ในมุมที่ดีแค่ในช่วง 1-8 ที่ดาวความรักอยู่ในภพสหัชชะการจะพบเจอมันอาจจะต้องเดินทางต้องเข้าสังคมต้อง เดินทางเยอะๆอะไรประมาณแบบนี้ครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้ดีแต่พอตั้งแต่วันที่ 9 ไปดาวความรักไปอยู่ในภพพันธุอันนี้อาจจะพบเจอเวลาไปเรียนไปศึกษาอะไรนะครับหรือบางทีแบบถ้าจะเชื่อมโยงอาจจะพบเจอตามสถานศึกษาก็ได้นะครับหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีเรื่องของญาติพี่น้องเป็นคนแนะนำชักพามากับเรื่องของความรักซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่ดีกับความรักของชาวเมษ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวราหูนะครับซึ่งดาวเนี่ยยังไปโคจรอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมาในช่วงเดือนก่อนๆแหละก็เรื่องของการมีโชคลาภอาจจะไม่ได้ง่ายมากนักนะครับเพราะว่าการจะทำอะไรที่มันจะให้สำเร็จลุล่วงมันก็ยังคงต้องคอยพลิกแพลงนะครับแต่มันก็ยังมีเกณฑ์กับการสำเร็จได้คือในเดือนนี้เนี่ยดาวราหูเนี่ยนะครับเขาโคจรไปอยู่ในฤกษ์ที่ดีอยู่ในราชาฤกษ์มันก็เพิ่มโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลถึงแม้ยังจะต้องพลิกแพลงอะไรต่างๆนะครับก็เพิ่มโอกาสที่จะสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับส่วน ชัดเจนว่าเวลาดาวโชคลาภความสำเร็จไปอยู่ในคำว่าวินาศใครที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศด้านออนไลน์นะครับเรื่องคดีความต่างๆก็มีเกณฑ์ที่เรื่องนั้นยังอยู่ในมุมเกิดความสำเร็จได้ดีนะครับส่วนในช่องโชคลาภเองมีดาวเสาร์มาอยู่ปกติก็จะมีจังหวะกับเรื่องของการงานที่เข้ามาได้ดีสำเร็จกับเรื่องของการงานมีโชคกับการงานได้ดีแต่แค่ในเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์เองเนี่ยเขาเดินถอยหลังมันยังมีโอกาสกับการได้งานเข้ามาสำเร็จกับเรื่องของการงานแต่แค่มันก็จะเป็นไปแบบช้าหน่อยเท่านั้นเองส่วนถ้ามองในเรื่องการเสี่ยงโชคของชาวลัคนาเมษนะครับในช่วงต้นเดือนโดยเฉพาะ 1-12 เนี่ยการที่ดาวตัวเองแข็งแรงแต่มีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเรื่องของปุตตะลูกหลานบริวารได้ตำแหน่งราชาโชคสัมพันธ์อยู่กับดาวการเงินเพราะฉะนั้นให้ลูกหลานหยิบให้หรือตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับลูกหลานอันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเพิ่มกับการมีโชคนะครับแต่พอ 13 ไปแล้วที่ดาวอังคารดาวตัวคุณย้ายมาได้ตำแหน่งราชาโชคในเรื่องการเงินและตอนนั้นเนี่ยดาวศุกร์ดาวการเงินก็ไปได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ตัวเลขอะไรที่มาเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอาจจะเหมาะกับการใช้ตัวเลขที่เกี่ยวกับพวกเลขบัญชีที่เกี่ยวกับด้านการเงินหรือบางทีถ้าเลขบนธนบัตรอะไรที่ได้มาเก็บได้มาอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็อาจจะเอาตัวเลขตรงนั้นมาเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคก็เพิ่มโอกาสกับการมีโชคนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในคำว่าวินาศมันจะต้องมีเรื่องของการพลิกแพลงด้วยนะครับกับเรื่องของการเสี่ยงโชคอย่าลืม และนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ